ในชีวิตทุกวันเรามักพบเจอกับความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ บางครั้งมาโดยไม่คาดคิด และบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ทำไมความทุกข์ยังตามหาเราได้ ทำไมบางครั้งเราต้องเจอเรื่องราวที่ดูเหมือนจะไม่ยุติธรรม เหมือนกับการที่ลมพัดผ่านภูเขา บางครั้งพัดผ่านยอดสูง บางครั้งก็พัดผ่านขอบเขา และไม่ว่าใครจะอยู่ตรงไหน ลมก็ยังพัดไปโดยไม่เลือกว่าคนไหนจะได้สัมผัสลมหรือไม่ แต่ลมก็ไม่ได้ทำผิด เหมือนกับทุกในชีวิตมนุษย์ที่บางครั้งก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แม้เราจะไม่ได้ทำอะไรผิด ลองคิดดูหากเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความกดดัน หรือปัญหาที่เราต้องเผชิญ อาจทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นเรา ทำไมต้องเจอความทุกข์นี้ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เราจะเห็นว่าความทุกข์นั้นก็เหมือนกับลม ที่มาเพราะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ว่าจะทำดีหรือทำผิด ทุกคนต่างก็ต้องเผชิญในบางครั้ง ทุกข์ไม่ได้เลือกว่าคนไหนจะได้รับ แต่ทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในชีวิต และหากเราเข้าใจว่า ทุกข์เป็นเพียงสิ่งที่มาชั่วคราว ไม่ได้มีความหมายในการบ่งบอกว่าเราเป็นคนผิด ก็จะไม่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองเกินไป หลายครั้งที่เราเห็นคนรอบข้าง หรือแม้แต่ตัวเราเองเจอความยากลำบากในชีวิต เรามักจะคิดว่าทำไมถึงเกิดขึ้นกับเรา ทำไมเราต้องเจอ เหมือนกับการที่ต้นไม้ในป่าก็มีช่วงที่ต้องเจอลมแรง หรือฝนตกหนักบ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกอย่างก็จะกลับมาปกติ และต้นไม้ก็จะเติบโตขึ้นไปอีกครั้ง การเติบโตในชีวิตก็เช่นกัน ไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงความทุกข์ แต่คือการเรียนรู้และก้าวผ่านไป ในชีวิตเรามักจะเห็นว่า มีบางคนที่ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้ว ทุกคนต้องเผชิญกับความทุกข์ในแบบของตัวเอง ไม่มีใครสามารถหลีกหนีได้ ความทุกข์ไม่ได้เลือกว่าจะเกิดกับคนดีหรือคนไม่ดี ทุกคนต่างมีส่วนในการเรียนรู้ มีคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นในใจใครหลายคน ทำไมบางครั้งความทุกข์ถึงมาหาเรา ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมความทุกข์ต้องมาในช่วงเวลาที่เราไม่พร้อม คำตอบนั้นคือ ความทุกข์ไม่ได้มาเพราะเราทำผิด แต่เป็นเพราะเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงอยู่ในโลกนี้ ทุกคนต้องเผชิญ เพราะคือกระบวนการของการเติบโต และการเรียนรู้จากประสบการณ์ ช่วยให้เราเข้าใจชีวิต และเห็นคุณค่าของการเปลี่ยนแปลง การเติบโตและการพัฒนาตนเอง ลองมองความทุกข์เหมือนลมที่พัดผ่าน ภูเขาสูงหรือภูเขาต่ำ ทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้รับ แต่สุดท้ายลมจะผ่านไปและภูเขาก็จะยังคงยืนอยู่เหมือนเดิม ในชีวิตของเราก็เช่นกัน ความทุกข์จะมาและไป แต่หากเราเรียนรู้ที่จะเผชิญด้วยความเข้าใจและความเมตตาต่อตัวเอง จะทำให้เราเติบโตและพัฒนาเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นได้ ดังนั้นความทุกข์ที่เราเผชิญ ไม่ได้เป็นสัญญาณว่าเราทำผิด แต่เป็นการเตือนให้เราหันมามองชีวิตอย่างลึกซึ้ง และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโตไปข้างหน้า คำถามที่อาจเกิดขึ้นคือ หากความทุกข์มาแล้วเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราจะรับมือกับมันอย่างไร คำตอบคือเมื่อเรารู้ว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ สิ่งที่เราทำได้คือการเปลี่ยนแปลงวิธีการมอง เรียนรู้ที่จะยอมรับ และหาวิธีการที่จะเติบโตจากมันแทนการหลีกหนีจากความทุกข์ เช่นเดียวกับลมที่พัดผ่านภูเขา ทุกข์ในชีวิตของเราอาจมาและไป แต่สิ่งสำคัญคือวิธีที่เราเลือกที่จะตอบสนองต่อความทุกข์ ทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตมีหลายรูปแบบ บางครั้งอาจมาจากสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด บางครั้งมาจากการที่เราเองไม่เข้าใจเหตุผล หรือบางครั้งอาจมาจากความไม่ยุติธรรมที่เราเห็นอยู่รอบตัว เราอาจถามตัวเองว่า ทำไมเราต้องเจอสิ่งเหล่านี้ เราทำอะไรผิด แต่ในความจริงความทุกข์นั้นไม่ได้เลือกว่าจะมาหาใคร ความทุกข์ไม่ได้มาจากการที่เราทำผิดหรือถูก ความทุกข์อาจมาเพราะเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ลองนึกถึงต้นไม้ที่โตอยู่ในป่า ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ช่วงที่ฝนตกหนักและลมพัดแรง ต้นไม้ก็ยังคงต้องเผชิญ หลายครั้งที่อาจโอนเอ็น หรือบางครั้งกิ่งก้านอาจหักลง แต่ต้นไม้ก็ยังคงยืนหยัดรอวันที่ฝนหยุดตก และแสงแดดจะกลับมา การเปรียบเทียบชีวิตของเรา เหมือนต้นไม้ในป่านี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงความเป็นจริงที่ว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับลมหรือฝนที่มีฤดูกาล แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกสิ่งก็จะกลับสู่สภาวะปกติอีกครั้ง ความทุกข์กับการยอมรับ เรามักจะต้องเผชิญกับความทุกข์ในบางช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นจากการสูญเสียคนรักที่จากไป หรือแม้กระทั่งความรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง บางครั้งเรารู้สึกเหมือนว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ทำไมยังต้องเจอกับความทุกข์ นี่เป็นคำถามที่หลายคนอาจต้องเผชิญ และบางครั้งก็ยากที่จะหาคำตอบที่ชัดเจน แต่มุมมองหนึ่งที่สามารถช่วยให้เรารับมือกับความทุกข์ได้ คือการยอมรับว่าความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เหมือนกับการที่ลมพัดมา เราไม่สามารถหยุดลมหรือควบคุมทิศทางของลมได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะยอมรับ และใช้เวลาในช่วงนั้นในการเรียนรู้และเติบโต ความทุกข์ไม่ได้เป็นสิ่งถาวร อย่าลืมว่า แม้ว่าความทุกข์จะมาหาเรา แต่ความทุกข์ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถาวร และเมื่อเรายอมรับความทุกข์ เราจะสามารถเรียนรู้ที่จะหาทางออกจากความทุกข์นั้นได้ การเดินผ่านความทุกข์ ไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงหรือการหนี แต่หมายถึงการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น และใช้เป็นแรงผลักดันในการเติบโต เหมือนกับต้นไม้ที่เรียนรู้ที่จะยืนหยัด แม้ต้องเผชิญกับลมและฝน เมื่อเวลาผ่านไป ความเจ็บปวดและความทุกข์ที่เราเผชิญ จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิต ที่ช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น และช่วยให้เราเข้าใจโลกและชีวิตมากขึ้น การมองความทุกข์ในมุมมองใหม่ เราอาจมองความทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่อยากเผชิญ แต่หากเรามองในแง่มุมที่ต่างออกไป เราจะเห็นว่าความทุกข์นั้นมีคุณค่ามากมาย ทำให้เราเรียนรู้ ทำให้เราเติบโต และทำให้เราเข้าใจความหมายของความสุขความสงบ และการเข้าใจตัวเองมากขึ้น บางครั้งความทุกข์ก็ทำให้เราตระหนักถึงสิ่งที่เรามี และให้เรารู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ดีในชีวิต เมื่อเราต้องเจอกับความทุกข์เราจะเห็นว่า เราอาจจะมีบางสิ่งที่ยังคงทำให้เรามีความสุข และความสงบในใจ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ลองคิดถึงเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ หรือผิดหวังจากการทำงาน บางครั้งเราทุ่มเทสุดตัว แต่กลับไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ เราอาจจะรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัว ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่เราคิด แต่หากเรามองในมุมที่ต่างออกไป เราจะเห็นว่าแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราเป็นคนที่มีความสามารถมากขึ้น หรือแม้แต่ค้นพบสิ่งที่เราควรทำต่อไปในอนาคต การเผชิญกับความทุกข์ในชีวิต คือการเติบโตและพัฒนา เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ต้องเผชิญกับลมและฝน ต้นไม้นั้นอาจไม่ยอมแพ้ แต่ใช้เรียนรู้ในการเติบโต จนกลายเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่งและสูงขึ้น มีหนึ่งคำถามให้คิด เมื่อเราต้องเผชิญกับความทุกข์ เราจะเลือกที่จะหลีกเลี่ยง หรือจะเลือกที่จะเรียนรู้ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา เป็นโอกาสในการเติบโต หรือเป็นเพียงแค่ภาระที่ต้องผ่านไป คำตอบที่เราคิดได้ ความทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น เมื่อเรายอมรับและไม่กลัวที่จะเผชิญหน้า เราจะพบว่าในที่สุดความทุกข์จะช่วยให้เราค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเอง ความทุกข์ทำให้เราเติบโต และมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ดีในชีวิต และเหมือนกับลมที่พัดผ่านภูเขาอาจมาและไป แต่การที่เรายืนอยู่ได้คือการที่เรายอมรับ และเรียนรู้ที่จะเดินไปข้างหน้า แม้ว่าลมจะพัดมาหรือไปก็ตาม ในแง่คิดสุดท้าย ความทุกข์ที่มาหาเราไม่ได้เลือกว่าจะเกิดกับใคร แต่เป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติของชีวิต เราทุกคนต้องเผชิญกับความทุกข์ในบางช่วงเวลา แต่ที่สำคัญคือวิธีที่เราจะตอบสนองต่อความทุกข์ ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่ช่วยให้เรามีโอกาสเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น มีคนมากมายในโลกนี้ที่ต้องทนกับความทุกข์ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ทำร้าย แต่ความทุกข์ก็ยังมา มาเหมือนลมที่พัดผ่านยอดเขา ไม่เลือกว่าต้นไม้ไหนควรจะสั่นไหว ไม่เลือกว่าหญ้าใบไหนควรจะล้มลง เรามักจะถามตัวเอง ทำไมต้องเป็นเรา เราทำอะไรผิดนักหนา แต่บางทีไม่ใช่เพราะเราผิด เป็นเพราะชีวิตนี้มีธรรมชาติของความไม่แน่นอน เหมือนเมฆที่เคลื่อน เหมือนฝนที่ตก ไม่เคยมีใครเลือกได้ ว่าจะให้ฝนตกเฉพาะบ้านของคนใจร้าย หรือลมพัดเฉพาะใจของคนไม่ดี ความทุกข์มาเพราะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่เพราะเราสมควรได้รับ บางทีมาเพื่อทดสอบใจ บางทีมาเพื่อสอนบางอย่าง บางทีมาเพื่อเปลี่ยนเรา จากคนที่มองโลกผิวเผิน ให้กลายเป็นคนที่เห็นใจผู้อื่นลึกซึ้งขึ้น ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่เงียบ แต่สอนหนัก ไม่พูดแต่สั่นหัวใจ คนที่เข้าใจทุกข์ จะไม่ถามว่า จะหนีมันยังไง แต่จะถามว่าจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง สุดท้ายนี้ ถ้าความทุกข์ไม่เลือกคน แล้วเราจะเลือกเป็นคนแบบไหนเมื่อทุกข์มา จะเป็นคนที่บ่น หรือเป็นคนที่เบ่งบานขึ้นจากภายใน